โอ้ย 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 โอ้ โอ้ วู้ฮู้ ไปการตากีแล้วตากีแล้ว ตากีแล้ว กินแล้วอีกกินแล้ว อีกกินแล้ว
อ๋อ น่ากลัว
เบกินแล้วเบกินแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับจับดีๆนะจับดีๆนะ กินแล้วกินแล้ว เออ อู้ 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 ตกเว้ย มองมองมองมวยไว้มองมวยไว้มองมวยไว้ โอ้ย อีกกินรัวๆเลย อีกกินรัวๆเลย เฮ้ยเมฆเมฆร้องแล้วร้องแล้ว ตอนนี้อยากเล่นนี่ ไก่กินครับไก่กิน
โอ้ โอ
โอ้
้
มีแจกยิดอาร์ตด้วย
โอ้ย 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 โอ้ย
จะจะแตกเลยเหรอ คนคนคนดูข้างล่างมันกว่าเยอะ แห่งความทรมาน บิน ขอให้โทรศัพท์ตก
สู้
ระวังน็อตหลุด ระวังน็อตหลุดระวังน็อตหลุด
สนใจใบไม้ออกเถอะ
ใจ มันไม้ร้ายเลย นี่
วัวมาสิเออ
You are my special.